วัตถุดิบหลักที่หนึ่งก็คือ วัตถุดิบหลักที่หนึ่งก็คือ แกะเป็นวัตถุดิบหลักร่วมกับสโมกปาปริก้าในโจทย์อาหารอินเดียแนวผสมผสาน เอาเลยคุณซิน
และเริ่มต้นกันแล้วครับสำหรับการแข่งขันวันนี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้มาแบบกลิ่นเครื่องเทศ
สนุกแน่ๆบอกได้เลยเพราะว่าการที่จะใช้เครื่องเทศทำอาหาร
แน่นอนอ่า ครับ
ค่ะ
นั้นเนี่ยเป็นความยาก
แน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็การนำเครื่องเทศนั้นเนี่ยชูวัตถุดิบด้วยกันไปได้เนี่ย
ซึ่งมีความยากแน่นอน
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
อ่าโจทย์ของเราวันนี้คืออะไรครับ
ครับสำหรับวัตถุดิบตัวที่หนึ่งก็คือแกะเป็นวัตถุดิบหลักร่วมกับสโมกปาปริก้าในโจทย์อาหารอินเดียแนวผสมผสานซึ่งสโมกปาปริก้าของแมคคอมิกนั้นทำจากพริกหวานรมควันตากแห้งแล้วนำไปบดละเอียดมีสีแดงเข้มและมีกลิ่นควันเข้มข้นหอมหวานไม่มีรสเผ็ดช่วยเพิ่มความเข้มข้นของอาหารให้มีรสชาติโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับคุณตั๊กครับ
อ๋อ
ครับแน่นอนครับต้องบอกเลยว่าสโมกปาปริก้าของแมคคอมิกเป็นของดีที่เชฟเลือกใช้นะครับใช้น้อยอร่อยจริงมีติดบ้านไว้รับรองคุ้มค่าครับ
ครับ กลับมาสู่ Kitchen Stadium แล้วนะครับ
ประเด็นของเครื่องเทศในวันนี้ต้องบอกเลยว่าเครื่องเทศเป็นประเด็นสำคัญในการแข่งขันในวันนี้
ใช่
ใช่เลย
เชฟผู้ท้าชิงครับอันนี้อะไรครับเนี่ย
ดอกจอก
ดอกจอก
ดอกจอกฮะ
ดอกจอก
อ๋อเชฟผู้ท้าชิงทำขนม
ดอกจอก
คุณตั๊กครับที่เราเห็นนะครับเชฟผู้ท้าชิงได้ใช้แป้งผสมกับเนยไข่ไก่นมเกลือผสมให้เข้ากันนะครับหลังจากนั้นใช้พิมพ์ลูกกุหลาบชุบตัวแป้งแล้วก็ทอดในน้ำมันที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพื่อให้แป้งร่อนออกจากพิมพ์คล้ายกับวิธีการทำขนมดอกจอกของไทยและจะได้เป็นทรงกุหลาบที่สวยงามแล้วครับ
ดอกจอกเหรอครับ ว้าว
อ่ากลับมาทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็กนะครับ
นี่
อ่า
เหมือนเป็นแกงนะคะเป็นแกงอะไรสักอย่าง
จะบอกว่าเป็นแกงกะหรี่ไหมครับ
คุณตาครับที่เราเห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กกำลังเสิร์ฟซอสปานิปุรีนั่นเองนะครับโดยเขานำมิ้นท์ซอสใส่ลงในโถปั่นเติมน้ำลงไปตามด้วยผักชีใบสะระแหน่พริกจินดาเขียวและขิงนะฮะปั่นให้ละเอียดแล้วก็นำมากรองนะครับปรุงรสด้วยน้ำมะนาวผักชีบดเม็ดผักชีบดเม็ดยี่หร่าบดพริกป่นคลุกเคล้าเข้ากันเพื่อเป็นซอสปานิปุรีในเมนูปานิปุรีแกะผัดปาปริก้าละครับ
อ่า
ว้าวแหมอาหารขึ้นชื่อกำลังคิดเลยนะ
ปานิปุรี
ฮะ
อันนี้
นี่มัน
นี่ไงมาเจาะ
ปานิปุ
เอาเลยครับ
ดูแล้ว
คุณแดน่า
รี
นี่
ครับที่เชฟกระทะเหล็กกำลังตักใส่นะครับนั่นคือไส้ของปานิปุรีนั่นเองนะครับเขาใช้เนื้อแกะนะครับลงไปผัดกับเนยแล้วก็น้ำมันในกระทะใส่กระเทียมสับลงไปให้หอมนะครับแล้วก็ใส่ผงกระวานปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยและสโมกปาปริก้าลงไปถึงพริกป่นนะครับและนี่ก็คือปานิปุรีแกะผัดปาปริก้าแล้วครับ
นี่ทางด้านฝั่งเชฟผู้ท้าชิงบ้าง
คือกิน
อ๋อ
โอ้โหสวยงามมากเลยค่ะ
โอ้ขนาดนี้ผู้ท้าชิงครับ
เหมือนไส้อะไรปาดเข้าไปข้างในด้วยนะฮะ
อ่า เดี๋ยวมีอีก
เหมือนเป็นชัตนี่นะ
คุณเนตรครับผู้ช่วยของเชฟผู้ท้าชิงได้ใช้หอมใหญ่ผัดกับมะเขือเทศใส่ขิงบดกระเทียมบดผัดให้หอมนะครับหลังจากนั้นใส่พริกป่นอินเดียผงขมิ้นผงผักชีผัดให้เข้ากันแล้วก็นำมาผสมกับเนื้อแกะสันนอกที่สับละเอียดหลังจากนั้นเมื่อผัดแล้วเขานำไปปั่นละเอียดแล้วก็บีบลงบนคุกกี้กุหลาบโรยด้วยถั่วบดแล้วก็ยังมีชัตนี่มะม่วงอีกด้วยนะครับที่เราเห็นเป็นสีน้ำตาลนะครับและนี่ก็คือกาลูตี้ที่แปลว่าละลายในปากรับรองว่าอร่อยแน่นอนแล้วครับ
อ๋อ
นี่น่ากินฮะและสิบวินาทีเก้า
ครับ
แปด
Eight,
เจ็ด
seven,
หก
Six,
ห้า
five,
สี่
four, three,
สาม
two,
สอง หนึ่งและขอเชิญเสิร์ฟเมนูที่หนึ่งครับ
one. Time to serve your first dish.
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้ มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line แอด
Heliconia H Group.